สวัสดีครับ ขอโทษที่มาช้านะ ผมไปทำงานมา 10 กว่าวันแทบไม่เล่นเกมเลยนะครับ วันนี้มาดู PSYLOCKE Tier 4 ซึ่งเป็นชุดเทศกาลนะครับ เป็นชุด summer เนาะ ก็ มาขายนะครับ ปีละครั้งพลาดแล้วพลาดเลย ซึ่งมันมีทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ คนที่แบบโอ้โห ไม่น่าเลย กูน่าจะซื้อไว้อะไรเงี้ย มีคนพลาดแล้วมานั่งเสียใจทีหลังทุกปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับ ถือว่าเตือนแล้วเนาะ เพราะว่าณวันที่ผมลงคลิปเนี่ย ผมลงคลิปค่อนข้างช้า มันจะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันที่คุณจะสามารถซื้อโทเค็นได้นะครับ ชุด PSYLOCKE เนี่ยมันจะยังมีให้แลกอีกประมาณ เกือบ 1 อาทิตย์เลยนะ แต่ว่าตัวของสินค้าหรือว่าแพ็คต่างๆเนี่ยต้องดูดีๆว่ามันจะเหลืออีกกี่วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครลังเลหรือว่าใครมีงบเนี่ยแนะนำให้จัดไว้ก่อน เพราะบอกเลยว่าชุดนี้มันคุ้มแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการซื้อเนี่ยผมพูดสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่าต้องซื้อยังไงเผื่อใครยังซื้อไม่เป็นนะครับ มันจะแจกฟรี 10 โทเค็นนะครับ เราต้องซื้ออีก 20 โทเค็นซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า กดเข้าไปดูแพ็คในร้านค้าเลยว่ามีแพ็คไหนบ้างที่มันจะแถมโทเค็นนะครับ มันก็ไม่เกินแบบ 700 500 อะไรประมาณนี้หรอกนะครับ ถ้าเกิดเราเติมจากร้านค้าก็จะถูกกว่าเดิมนะครับ แต่ถึงยังไงพูดอย่างนี้ก็ต้องเดี๋ยวมีคนพลาดอยู่ดีนะครับ ก็รอปีหน้าแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะจัดยูนิฟอร์มพวกแบบลูน่าหรือว่าสตรอมเนี่ยก็ต้องจ่ายแพงขึ้นมาอีก ถ้าเกิดคุณพลาดปีที่แล้วนะ แล้วก็ตัวของพวกแบบยอนดูกับมิสเตอริโอเนี่ยก็แนะนำให้จัดไว้เพราะว่า มันมาขายแค่ปีละครั้ง แล้วมันเป็น support ที่ดีมากๆทั้ง 2 ตัวนะครับ โดยเฉพาะยอนดู PSYLOCKE เนี่ยผมใส่เป็นเกียร์ธาตุ Mighty นะครับ Type Amplification เป็น 40%นะครับ แล้วก็ Odin Blessing ก็มีแค่ 2 เม็ดเลย ตามที่เห็นเลยนะครับ แทบไม่ได้ใส่เลย ถือว่าเป็น build แบบ build บ้านๆธรรมดาเลยนะครับ Artifact ก็เป็น Artifact 6 ดาว แต่ว่าพูดตามตรง Artifact PSYLOCKE มันถือว่าแย่นะครับ คือ มันจำเป็นไหม มันจำเป็นน้อยกว่าตัวอื่นๆ แต่ว่าถ้าเกิดมีก็ดีนะครับ คือถ้าเกิดขึ้น tier 4ผมแนะนำให้มีทุกตัวนะครับ มาลองในดอมังมูกัน ดอมังมูเนี่ยหลังๆผมว่ามันง่ายมากแล้ว หมายความว่า ตัว tier 4ยุคหลังๆ มันก็จะลงได้แบบสบายๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นตัว tier 4ที่เขาตั้งใจทำมาให้ลง PVE ได้นะ ผมเลยรู้สึกว่าดอมังมูไม่น่าจะเป็นสิ่งที่จะเอามา test ความเก่งของตัวละครได้แล้ว เพราะแบบพวก PSYLOCKE Human Torch Deadpool Wolverine มันก็แบบลงได้ดีเหมือนกันหมด แทบไม่ได้แบบมีตัวไหนโดดเด่นเลยเนอะไหมคือถ้าเกิดอยากจะเอาปั้นมาลงดอมังมูเฉยๆเนี่ย ตัวอะไรก็ลงได้ครับ ตัวอะไรก็ลงได้ไม่จำเป็นต้องเป็น PSYLOCKE ก็ได้เป็นแบบ Human Torch หรืออะไรก็ได้ เพียงแค่ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเออเผื่อบางคนแบบ มี tier 4ไม่กี่ตัวจะปั้น PSYLOCKE เป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อะไรเงี้ยก็ลงดอมังมูได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ PSYLOCKE เนี่ยไม่ได้มีตัวของ Collection เหมือนพวก Cable Deadpool ด้วยทำให้ผมรู้สึกว่า มันลงได้เท่า Cable ลงได้เท่า Deadpool Wolverine เนี่ย ถ้าเกิดมี Collection เนี่ยมันน่าจะเก่งกว่าตัวพวกนั้นอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ Artifact ของเขาอย่างที่ผมบอกว่า Artifact ของเขาเนี่ยมันแย่นะครับ มันแทบไม่ได้ช่วยเลย คือถ้าเกิดเป็นเพิ่ม damage พลังจิต หรือว่าเพิ่ม damage ต่อบอส type เนี่ยผมรู้สึกว่าจะทำให้ตัวละครมันเก่งกว่านี้เยอะมาก คือรู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบมีหลายอย่างถ้าเกิดเขาปรับเนี่ยจะทำให้ Psylocke มันเก่งกว่านี้มากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Psylocke มันเก่งกว่าเคเบิลนะครับ แต่ถ้าเกิดเคเบิลเนี่ยมีคอลเลกชันเราครึ่งหนึ่งหรือว่าคอลเลกชันเราแบบเลเวลเต็มเลยเนี่ยเคเบิลมันจะเก่งกว่า Psylocke แน่นอน ถ้าเกิด Psylocke มีคอลเลกชันเนี่ย Psylocke มันจะแบบโอ้โห จะ overpower กว่านี้มากนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาปรับ artifact ให้ Psylocke มีเป็น artifact แบบเพิ่ม damage ต่อวายไลหรือว่าเพิ่ม damage ธาตุเพิ่ม damage พลังจิตเนี่ยจะเก่งกว่านี้มาก แต่แค่นี้มันก็เก่งมากแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขากลัว Psylocke เก่งเกินไปหรือว่ากลัวตัวอื่นไม่มีงานทำนะครับ แต่ แค่รู้สึกว่า เออ มันทำมาดีจริง Psylocke ชุดนี้ทำมาเก่งมากเป็น meta แน่นอน แต่ ถ้าเกิดเขาปรับอีกนิดหนึ่งนะผมว่ามันจะสุดกว่านี้มากๆนะครับ คือในเรื่องของการลงบอล regen กับ ดอมมามูเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถลงได้แบบสบายๆ สามารถใส่เกียร์ธาตุก็ได้เกียร์ม่วงก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่จะเน้นเอาไปลงบอล regen เนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวของเกียร์ธาตุมากกว่า แล้วก็ตัวของ Psylocke นะครับเป็นตัวที่มีเงื่อนไขบอล regen เยอะนะครับ ถือว่าเยอะกว่าตัวละครอื่นๆมากๆ เพราะว่ามีทั้ง Agility แล้วก็เป็นสายสีฟ้าผู้หญิง X-Men มีเงื่อนไขให้เล่นเยอะกว่าตัว X-Men อื่นๆนะครับ มีเงื่อนไขให้เล่นเยอะกว่าพวกแบบเนมอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ ในเรื่องของบอล regen เนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเอาไปไต่ชั้นสูงๆเนี่ยก็สามารถไต่ได้นะครับ แบบพวกแคงชั้น 60 หรือว่าจินเกวชั้น 40 เนี่ย มันได้ใช้ตั้งแต่ชั้น 40 ไปถึงชั้น 49 เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ support เนี่ย มีให้เลือกใช้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sup mutant sup damage ธาตุ sup พลังจิตอะไรเงี้ย เยอะมาก Storm Ancient One Dazzler Polaris เยอะมากนะครับ ผมพูดถึง combo ไปยัง ในเรื่องของการ combo เนี่ย มันมี skill ที่ต้อง delay นะครับ skill 4ต้อง delay skill 3ต้อง delay นะครับ แล้วก็ ลง one time ที่ skill 5หรือว่าจะเป็น4 delay 3 delay แล้วก็ 5 ก็ได้ ผมจะแนะนำเล่นอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น 3 ก่อนก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่า skill 4อ่ะมันต้อง delay เยอะกว่า skill 3นิดหนึ่ง skill 3แบบ delay นิดเดียวก็ได้ ผมเลย แนะนำให้กด skill 4 delay แล้วก็3 delay แล้วก็ลงที่ skill 5นะครับ skill 2เนี่ยเป็น skill V-Pad ซึ่งผมชอบมาก สามารถใช้แบบวิ่งหลบ skill บอสหรือว่าอย่างใน ABL ใช่ไหมเราก็สามารถใช้เคลื่อนที่ไปเก็บลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยได้ แบบดีมากๆนะครับตัวละครที่เป็น skill V-Pad ซึ่งมันก็แอบจะเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะว่าลูน่าชุดซัมเมอร์ปีแล้วเนี่ย skill V-Pad ก็อยู่ที่ skill 2นะครับ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละ ชอบตัวละครที่มี skill V-Pad มากๆ มันสามารถทำให้ตัวละครเรามีลูกเล่นอะไรเงี้ยได้มากขึ้น อย่างน้อยก็นิดนึง ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากอะ แล้วก็ ในเรื่องของ skill V-Pad เนี่ย เวลามันเคลื่อนที่อ่ะมันจะสามารถช่วยเก็บเกจ ตัวของเกียร์ธาตุหลอมได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีสำหรับคนที่ต้องการจะใส่เกียร์ธาตุหลอม หรือว่าบางคนอาจจะเล่น one time ไปใส่เกียร์ชมพูหลอมเกียร์แดงหลอมก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยเก็บไอ้ตรงเกจของเกียร์หลอมที่มันจะต้องเดินเก็บอะเนาะ แต่ว่าแนะนำถ้าเกิดใครที่จะเล่นบอล regen ผมว่าใส่เกียร์ธาตุไปเหอะ เพราะว่า one time มันมีโอกาสลั่นค่อนข้างง่าย ถ้าเกิดใครจะเล่นบอล regen เนี่ยก็จะนำเป็นเกียร์ธาตุส่วนใครจะเน้น ABL กับดอมมูเป็นหลักเนี่ยก็จะแนะนำให้ไปเล่นเกียร์ม่วงไปเลยนะครับ ในเรื่องของการลงบอสผมว่ามันก็ทำได้ดีตามที่ตัวละคร ยุคใหม่ๆ ตัวละครชุดใหม่ๆ ควรจะทำได้ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากสักเท่าไหร่ นอกจากมันจะมีเงื่อนไขเยอะ แล้วก็ลงได้หลากหลาย แล้วก็ลงได้สนุกเล่นง่าย เอาตัวรอดได้ดีอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้มีอะไรรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ เป็นข้อเสียของ Psylocke สักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการ combo เนี่ย บางทีอาจจะแบบเปิดด้วย combo แรกก่อนใช่ไหมเป็น combo ปกติ แล้วค่อยเก็บ skill Awaken ไว้ใช้พร้อมกับ skill tier 4ก็จะทำให้ damage แรงขึ้น แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ Psylocke เนี่ย skill สะสมความเสียหายมันจะอยู่ที่ skill Awaken เพราะงั้นเนี่ยตอนที่มี skill Awaken มันจะดูแรงกว่าตอนที่เป็น skill combo ปกติทั่วไป อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับคล้ายๆกับตัวของ Human Torch ที่ skill สะสมความเสียหายเนี่ยมันจะอยู่ที่ skill Awaken แต่ผมก็ว่า combo ปกติอะถึงไม่ได้มี skill Awaken มันก็แรงนะ โดยเฉพาะในการลงบอล Legend เนี่ยด่าน 44 ถือว่าเป็นด่านที่สูงมากๆนะครับแบบเคเบิลม่วง Brilliant ของผมเนี่ยคอลเลกชันตันอะยังลงยากเลย Psylocke ถือว่าทำให้ผมประทับใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ย้ำอีกทีหนึ่งว่า Psylocke ไม่สามารถเข้าถึงคอลเลกชันได้นะครับ แล้วก็ Psylocke เนี่ยมี artifact ที่ด้อยกว่าตัวละครอย่างพวกแบบเคเบิลอะไรเงี้ยเยอะมาก ช่วยเพิ่ม crit damage เฉยๆนะครับ โอเค Jean Grey เนี่ยผมถือว่าให้ผ่านนะ เพราะว่าบิวแบบบ้านๆเลยใส่เป็นเกียร์ธาตุ Mighty ธรรมดา Odin Blessing นี่ก็น้อยมากๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูกันใน ABL บ้างว่าเป็นยังไงนะครับ ABL เนี่ยจะมี 2 วันนะครับที่ Psylocke สามารถลงได้ ก็คือวันที่เป็น Hero Mutant ผู้หญิง กับวันที่เป็นสายสีฟ้า Hero Mutant นะครับ วันที่เป็นสายสีฟ้า Hero Mutant เนี่ย เราจะใช้ทีมของเคเบิลแล้วก็วันที่เป็น ผู้หญิง Mutant Hero เนี่ย ก่อนหน้านี้เราจะใช้ทีมของ Rogue หรือว่าบางคนจะเล่น Rogue กับ Hope Summer สลับกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Psylocke แทนทั้ง 2 วันได้เลย เพราะว่า Psylocke นะครับ ถึงจะไม่มีคอลเลกชันเหมือนเคเบิลเนี่ย Psylocke สามารถทำคะแนนได้ถึง 15 ล้าน แต่ถ้าเกิดเคเบิลเนี่ยคุณไม่มีคอลเลกชันเลยนะครับ จะไม่สามารถทำคะแนนได้ถึง 15 ล้านได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะใส่เกียร์ม่วง Brilliant Odin Blessing 20 เม็ด คุณไม่สามารถทำได้ คุณต้องมีคอลเลกชันอย่างน้อยก็แบบเจาะ 3%โจมตี 20 กว่าอะไรเงี้ย แต่ Psylocke นะครับสามารถทำคะแนนได้ถึง 15 ล้านโดยที่ไม่ต้องพึ่งคอลเลกชันเลยนะครับ ส่วนวันที่เป็นผู้หญิงX-Men Hero ใช่ไหมเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นตัวของ Rogue แล้วก็ Hope Summer นะครับ คือถึง Rogue กับ Hope Summer เล่นสลับกันนะครับ เกียร์ม่วง Brilliant ทั้งคู่มี Dazzler ที่เป็นเกียร์ sup Brilliant ก็ไม่สามารถทำคะแนนได้ถึง 15 ล้านได้ แต่ว่า Psylocke เนี่ยสามารถทำคะแนนได้ถึง 15 ล้านทั้ง 2 วันนะครับ โดยทีมที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวของ Storm กับ Dazzler เอามาเป็น sup แล้วก็เอา Psylocke จะยืนเป็น lead หรือว่ายืนตรงไหนก็ได้ เพราะว่าหลักๆเราเล่นเป็น support 2ตัวไม่มี lead นะครับ โอเค ซึ่ง ไซล็อกนะครับจะเก่งกว่าเคเบิลถ้าเกิดคุณไม่มีคอลเลกชันเลย แต่ถ้าเกิดเคเบิลคุณมีคอลเลกชันอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือว่าใครมีคอลเลกชันเลเวลสูงๆเนี่ยเคเบิลจะเก่งกว่าไซล็อกนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตาม ถ้าสมมุติว่า ID คุณมีคอลเลกชัน และคุณมีทั้งเคเบิลและไซล็อก tier 4เนี่ย จริงๆ เล่นตัวไหนก็ได้ เพราะว่ามันสามารถทำคะแนนให้คุณได้ทั้ง 15 ล้านทั้ง 2 ตัว งงปะวะ แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะแบบปั้นไซล็อกมาตัวเดียวแล้วเล่นได้ทั้ง 2 วันเลยไง ไม่ต้องไปปั้นทั้งโรกไม่ต้องไปปั้นทั้งเคเบิลนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดใครมีเคเบิลอยู่จริงก็ไม่ต้องปั้นไซล็อกก็ได้ยกเว้นว่าคุณอยากจะปั้นไซล็อกมาลงวัน ผู้หญิง X-Men Hero ถ้าเกิดคุณไม่มีโรก เอาจริงๆ ถ้าเกิดคุณมีโรกมีเคเบิลอยู่แล้วอ่ะจะไม่ปั้นไซล็อกก็ได้ ยกเว้นว่าคุณอยากจะ improve คะแนนคุณในวันของ โรกในวันของที่เป็น X-Men ผู้หญิงฮีโร่ อาจจะดูงงนะแต่ว่านั่นแหละ คือมันมีตัวที่เป็น meta อยู่แล้วไง ถามว่าไซล็อกมันจำเป็นต้องปั้นขนาดนั้นไหม ถ้าเกิดคุณไม่ได้จริงจัง แล้วคุณมีโรกมีเคเบิลอยู่แล้วก็ไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดคุณแบบกำลังหาตัวลง ABL ไม่มีทั้งโรกไม่มีทั้งเคเบิลเนี่ยไซล็อกนี่คือรับจบได้ทั้ง 2 วันเลยนะครับ หรือแบบบางคนมีโรกอยู่แล้วไม่มีเคเบิลปั้นไซล็อกมาก็คือโรกตกงาน เอาโรกไปใส่เป็นเกียร์ธาตุเลยก็ได้ เพราะว่าโรกเนี่ยใส่เกียร์ธาตุก็ไต่บอสได้ดีเหมือนกันนะครับ เอาไซล็อกเนี่ยไว้เล่นแค่ ABL ได้ทั้ง 2 วันเลยเคเบิลก็ไม่ต้องปั้น เคเบิลก็เป็น native tier 2โรกก็ต้องมาซื้อยูนิฟอร์มอีกปั้นตัวเดียวมันจบมันคุ้มกว่านะครับ มันคุ้มกว่า เออ ส่วนในเรื่อง combo ABX ABL เนี่ยก็ตามในคลิปเลยนะครับ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยชัดเหมือนกันคลิปนี้เนี่ยเอามาจากพี่ในกิลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย การันตีนะครับว่าสามารถทำได้ถึง 15 ล้านแน่นอนสำหรับ ABL สรุปไซล็อกให้นะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันเก่งสมกับเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลนะ เพราะว่าบอลลีเจนก็ลงได้ดีดอมดอมมูก็คือลงได้ดีมากๆ ABL นี่ก็คือสามารถทำได้เกิน 15 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ ทำมาได้ดี ถึงแม้ว่า Artifact หรือว่าจะไม่สามารถเข้าถึง Collection ได้ Artifact ไม่ได้แบบไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ย เป็นตัวละครที่เขาดูตั้งใจทำสมเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับ ในเรื่องของ Aesthetic เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ชุดก็สวยงาม มี skill ที่แบบมีความเป็น summer มีความเป็น summer มากกว่า Storm กับ Iceman มากๆนะครับ แล้วก็เป็นยูนิฟอร์มที่เล่นสนุกแล้วก็เล่นไม่ยากมาก มี skill V-Pad เอาตัวรอดง่าย ถามว่ามันน่าปั้นไหม มันน่าปั้นแต่อาจจะไม่ได้น่าปั้นขนาดนั้น คือถ้าเกิดแบบบางคนที่มีโรก tier 4 build แบบยัดไว้โคตรแน่นม่วงวิลเลียนเคเบิลก็มี tier 4แล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้มีตัวละครเหล่านั้น tier 4แล้วแบบ ซื้อไซล็อกมาคือมันสามารถเล่นได้ทั้ง 2 วันเลย ABL นะ แล้วก็ลงบอสก็ลงได้ ลงดาวมูก็ลงได้ เอาจริงผมไม่อยากจะพูดคำนี้นะ แต่รู้สึกว่าไซล็อกเนี่ยถ้าเกิดมีตัวละครเนี่ยซื้อมาเถอะนะครับ ซื้อมาเลย มันเหมาะกับมือใหม่ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็น mutant ตัวแรกๆถ้าเกิดมือใหม่ปั้นมาเนี่ย มันได้ใช้ ABL ทั้ง 2 วันนะครับ ลงบอสก็มีเงื่อนไขเยอะนะครับ แถมลงดาวมูก็สามารถแบกได้ เอาจริงๆมันติดแค่ตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องซื้อจากแพ็ค deluxe ถ้าเกิดไม่ต้องซื้อจากแพ็ค deluxe นะ มันจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลย ถึงจะเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลก็เถอะ เพราะว่ามันมีงานให้ใช้งานแบบเยอะมาก คือ ลง ABL ก็ได้ ABX วันฟรียังพอได้เลยนะครับ แล้วก็ บอลลี่เจนก็มีเงื่อนไขเยอะดอมมูก็ลงได้ ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ perfect แล้วก็เป็นแบบ mutant ที่น่าปั้นที่สุดแหละในตอนนี้นะครับ คือเคเบิลมัน มีคอลเลกชันก็จริง แต่พอ PSYLOCKE มันเก่งเท่าเคเบิลโดยที่ไม่ต้องพึ่งคอลเลกชันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่าปั้นกว่าหรือเปล่า แต่มันก็แล้วแต่คนจะมองเพราะเคเบิลก็เป็น native tier 2ใช้ของเยอะกว่า แต่ PSYLOCKE ก็ต้องใช้เพชรปลดนะครับ แถมเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลต้องเติมเงินจริงด้วย แถมเคเบิลเนี่ยมันลง ABL ได้แค่วันเดียวนะ แต่ PSYLOCKE เนี่ยลงได้ทั้ง 2 วันเลย จะได้ไม่ต้องไปปั้นทั้ง Rogue ทั้งเคเบิลแถม Rogue เนี่ยปั้นมาก็ไม่ถึง 15 ล้าน เคเบิลเนี่ยต้องมีคอลเลกชันนะถึงจะถึง 15 ล้านเออ PSYLOCKE เนี่ยคือไม่ต้องมี ผมเลยคิดว่าเป็นยูนิฟอร์มที่รู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดอยากที่จะซื้อเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่คุ้มเออ